เปิดภาพปอนวันพ่อกลับขอสิ่งนี้นุ้ยสุจิรา ก่อนภรรยาทำแบบนี้ให้ เพิ่งจะครบรอบแต่งงาน สิบ ปีมาหมาดๆสำหรับคู่รักสายฮา นุ้ยสุจิรากับสามีหนุ่มปอนชยพล ซึ่งตอนนั้นฝ่ายชายก็เปย์ทองคำหนัก สิบ บาท แถมยังสกรีนรูปครอบครัวแปะลงไปด้วย ล่าสุดวันนี้ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันพ่อแห่งชาติ ก็ไม่รู้ว่างานนี้คุณสามีถือโอกาสเอาคืนคุณภรรยาหรือเปล่า เพราะอ้อนขอรถคันใหม่ป้ายแดง ส่วนนุ้ยก็ลงคลิปวิดีโอคอนเทนต์น่ารักที่สุดท้ายก็ใจอ่อน ยื่นกุญแจรถให้ปอน ทำเอาสามีดีใจ อุ้มคุณภรรยาตัวลอยกันเลย นุ้ยยังได้ลงแคปชั่นประกอบคลิปอีกว่า ไม่น่าถามเลยว่าวันพ่อปีนี้อยากได้อะไร สุขสันต์วันพ่อ ช่วงนี้จะกรอบหน่อย เมียสายเปย์ที่แท้ทรู ส่วนพ้องเพื่อนในวงการและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ ยอมแล้วสามีภรรยาคู่นี้ เพราะเปย์กันเก่งทั้งคู่ เรียกได้ว่าเธอกล้าขอฉันก็กล้าให้